สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ ส่วนตัวเป็นคนกระตือรือร้นและชอบที่จะดูดีค่ะ ดิฉันยังชอบเดินทางและใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชีวิตแบบนั้นเป็นไปได้ง่ายๆ กับบริษัทของเจนค่ะ diavita นำเสนอผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพื่อสุขภาพและความงาม ให้คุณค้นพบศักยภาพของร่างกายคุณ สำนักงานใหญ่ของ diavita ตั้งอยู่ที่สหราชอาณาจักร ซึ่งรับประกันมาตรฐานและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ การตลาดแบบดิจิทัลและเครือข่ายทำให้ diavita เป็นธุรกิจที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พันธกิจของ diavita นั้นเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ นั่นคือส่งเสริมสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทั่วโลกให้ดีขึ้น ดิฉันเริ่มต้นวันด้วยเครื่องดื่มค็อกเทล diavita แสนอร่อยที่ให้พลังงานเต็มที่ตลอดวัน โปรตีนเชค Vita Energy นั้นเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ชอบออกกำลังและผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก เครื่องดื่มที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตดิฉัน คือเหตุผลที่ดิฉันตัดสินใจเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจเพื่อรับส่วนลดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาสิทธินี้ คุณเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ สาม ชิ้นต่อเดือน แค่นั้นเองค่ะ และตัวเครื่องดื่มนี้ก็ยอดเยี่ยมจริงๆ หลายคนมักจะขอเคล็ดลับความงามของดิฉันอยู่เสมอๆ ทำให้มีคนต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้มากขึ้นทุกวัน ทำให้ดิฉันรู้ว่า ดิฉันสามารถทำรายได้จาก diavita และสร้างทีมหุ้นส่วนธุรกิจของตัวเองได้ สวัสดี ริช
เจน คุณดูสวยสดใสเสมอเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ริชเป็นสมาชิกในทีมของดิฉันที่มีความตั้งใจสูงมาก
ความล้ำหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้ผมเข้าถึงลูกค้าได้มากมาย และก้าวไปสู่ระดับต่อไปอย่างง่ายดาย ทั้งช่วยให้ผมได้ส่วนลดสูงเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะขึ้นไปเป็นผู้นำธุรกิจให้ได้ ผมชอบท่องเที่ยวมาก และการเดินทางแบบ วี ไอ พี คือโลกของความหรูหราที่ผมฝันถึง การส่งเสริมสุขภาพและรูปลักษณ์ที่ดี คือธุรกิจที่นำมาซึ่งผลกำไรจริงๆ สิ่งที่ผมต้องทำเพื่อเป็นผู้นำทางธุรกิจ คือรักษายอดขายส่วนตัว และเพิ่มยอดขายของทีมเสมอ และสิ่งแรกที่ผมจะได้รับ คือส่วนลดที่เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างที่สอง เมื่อคุณได้เป็นผู้นำธุรกิจ ดิฉันจะกลายเป็นผู้นำธุรกิจอาวุโส และได้รับโบนัสเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันง่ายมากที่จะโตไปพร้อมกับ diavita บริษัทได้เชิญผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในธุรกิจเครือข่ายมาให้ความรู้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย เทคโนโลยีดิจิทัลล้ำสมัยเพื่อการโปรโมทผลิตภัณฑ์ ช่วยให้ลูกค้าติดต่อคุณได้ง่ายขึ้น เราลองมานึกถึงความฝันของเรากันดูนะคะ ความฝันของดิฉัน คือการเป็นประธานบริษัทที่มาพร้อมของกำนัลหลากหลายและรายได้สูง ให้ดิฉันได้ท่องเที่ยวแบบ วี ไอ พี มีรถยนต์และบ้านหรู และในฐานะประธาน ดิฉันก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของบริษัทด้วย ต้องทำอย่างไรเพื่อจะได้เป็นประธานบริษัทหรอคะ ก็เพียงดื่มและจำหน่ายเครื่องดื่มค็อกเทล Vita Energy พร้อมขยายทีมงานมืออาชีพอย่างต่อเนื่อง บริษัทธุรกิจเครือข่ายมากมายต่างประสบความสำเร็จมาเป็นเวลากว่าทศวรรษ และช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับหุ้นส่วนธุรกิจ และเม็ดเงินหลายล้านให้แก่คนกลุ่มแรกๆที่เข้าร่วมธุรกิจ เข้าเป็นหุ้นส่วนกลุ่มแรกกับ diavita สิคะ